สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้นะคะ หมอน้ำจะมาขยายความตาม topic นี้ คุณคือผู้สร้างหมายความว่าอะไรนะคะ ที่มาของพวกเราเนี่ย เอ่อ เราเนี่ย เราที่แท้จริงเนี่ยคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง จริงๆทุกสิ่งในโลกเนี่ย มันเป็นพลังงาน แล้วมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น เออ ตราบใดก็ตามที่เราแบบไม่ไปให้คุณค่า ไม่ไปให้ความหมาย ไม่ไปสังเกตมัน สิ่งสิ่งนั้นมันมีอยู่ของมัน มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น แต่พอเรามาสังเกต พอเรามา เอ่อ โฟกัส พอเรามาให้ความสนใจปุ๊บ สิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันจะ เขาเรียกว่ามันจะปรากฏเป็นรูปเป็นร่าง แล้วจนมันปรากฏจนตัวเราอะ เราเนี่ย ก็ไปยึดไปหลงว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันคือเรา อ่ะ พูดยิ่งพูดยิ่งงงอ่ะ ทีนี้หมอน้ำจะมาชวนดูตรงนี้ สิ่งที่เป็นธรรมชาติและเรามายึดติด เนาะ มันจะมีอะไร รูป เวทนา เวทนา รูปนะ ก็คือเนี่ยร่างกาย รูป เวทนา เวทนาก็คือความรู้สึกสุข ทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ใครที่แบบพุทธศาสนิกชนเนี่ย คุณแน่นอน ห้าธรรมธาตุนี้นะคะ ห้าธรรมธาตุนี้ทวนนะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อ่า วิญญาณตัว ตัวนี้นะ ห้าสิ่งเนี้ยนะคะ เป็นธาตุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ มันอยู่ในธรรมชาตินะคะ และไอ้ตัวเราที่แท้จริงเนี่ย ที่หมอน้ำบอกตาม topic ว่าคุณคือผู้สร้างเนี่ย คุณเนี่ยคืออันนี้ ซึ่งอันเนี้ยคือพลังงาน แปลว่าตัวตนเราที่แท้จริง มนุษย์เอาแค่มนุษย์บนโลกนี้พอ มนุษย์เราเนี่ยที่เกิดมาบนโลกเนี่ย คือผู้สร้าง คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ไม่มีตัวตนนะคะ ไม่มีตัวตน พลังงานไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ไม่เห็น แต่ว่ามีเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง เอ่อ เป็นผู้สังเกตการณ์ เป็น observer เอ่อ เป็นผู้สร้าง อืม เพราะว่าอะไร ที่ที่เราจากมาเนี่ย เนี่ย เนี่ย พลังงาน กลุ่มก้อนพลังงาน เรามาจากแหล่งพลังงานต้นกำเนิด ภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า source energy เออ บางคนจะใช้คำว่า มหาปัญญา บางคนจะใช้คำว่า เอ่อ จักรวาล เออ บางคนจะใช้คำว่า นิพพาน แล้วแต่ที่ใครจะให้คำนิยาม แต่นี่คือสิ่งสิ่งเดียวกัน เราเนี่ยมาจากตรงนั้น เราอยู่ตรงนั้น และไอ้ตรงนั้นที่เราอยู่อ่ะ มันเนื่องจากมันเป็นพลังงาน มันไม่มีอะไรที่จับต้องได้ มันไม่มีความรู้สึกสุขทุกข์ มันไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วพวกเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปแบบ อยากไปที่โลกเพราะว่าดาวโลกอ่ะเขาบอกว่ามันจะมีการแบบมันมีความสนุกจากการลงมือทำมันมีความสนุกมันได้รู้รสชาติของความความรู้สึก มีความสุขว่าเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยความรู้สึกเป็นทุกข์หน้าตาเป็นยังไงอ่ะเออ ได้มาเออมันก็น่าจะสนุกดีเนอะถ้าเราไปเรียนบทเรียนต่างๆไปแบบเฮ้ยไปแบบมีประสบการณ์แบบประสบการณ์จากประสาทประสาทสัมผัสทั้งห้า อืมการได้กินอืม อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเออการได้ยินเพลงเพราะๆอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอการได้เห็นการได้มองเห็นอ๋อสนุกกับประสาทสัมผัสทั้งห้า เราจึงลงมาเกิดเพราะฉะนั้นอาจจะมีหลายคนที่มีความเข้าใจผิดว่า เราเนี่ย เลือกเกิดไม่ได้ จริงๆไม่จริงนะคะ เราทุกคนเลือกเกิดต่างหาก มันจะมีภาวะระหว่างภพในขณะที่กายเนี่ยแตกทำลายกายในชาติภพต่างๆที่เราไปเกิดเนี่ยที่เราไปเลือกเกิดเนี่ย แตกทำลายมันจะมีภาวะระหว่างภพที่ตัวเราที่เป็นเนี่ยที่เป็นแบบพลังงานเนี่ย แบบแล้วก็จะมีเอ่อ กลุ่มพลังงาน ด้วยกันเนี่ยช่วยกันเออเราก็จะครีเอทว่าเฮ้ย เดี๋ยวเนี่ยฉันจะไปเกิดเนาะ จะไปมีพ่อแม่แบบนี้น้องแบบนี้ คนแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมเออเหมือนเราเขียนบทมาคร่าวๆอ่ะในบทที่เราเป็นตัวเอง เออเหมือนเราเป็นผู้กำกับแล้วเราก็เขียนบทด้วย เราเขียนมาคร่าวๆว่าเราจะก่อนที่เราจะมาเกิดในร่างใหม่มายึดร่างใหม่ <laughs> ประมาณนั้นเนอะเอาคร่าวๆสรุปก็คือเราเนี่ยเลือกเกิดเลือกเกิดเองนะคะเลือกเกิดเองเลือกบทเองเอ่อจะเป็นบทแบบดราม่า เอ่อชีวิตลำเค็ญจะเป็นบทเศรษฐีจะเป็นบทนักบวชจะเป็นบทอะไรบลาบลาบลาเราเลือกเอง เลือกที่จะมาเพื่อที่จะมารับประสบการณ์ มาเที่ยวนั่นแหละเราตั้งใจมาเที่ยวดาวโลก อืมเพื่อมาหาประสบการณ์ตรงเนี้ยเออและทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้พอเรามาเที่ยวปุ๊บเราคิดว่าตรงเนี้ยเป็นของเราไอ้ห้าธรรมธาตุเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราเนี่ยที่เป็นผู้รู้เป็นธาตุรู้เนี่ยภาษาธรรมะก็จะเรียกว่าธาตุรู้ผู้รู้ เอ่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบผู้สังเกตการณ์การรับรู้รู้ทุกอย่างรู้ รู้หมดแต่เราเนี่ยที่เราเกาะติดเลยเราเกาะติดกับไอ้สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณเนี่ยวิญญาณเนี่ยเขาบอกว่าดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเขาเกิดดับเกิดดับการที่เขาไปรับรู้รูปรู้ร่างกายบ้าง รู้เวทนารู้ความสุขรู้ความทุกข์รู้แบบเฉยๆรู้สัญญาความจำได้หมายรู้ในอดีตรู้สังขารก็คือแบบประการคิดปรุงแต่งไปในอนาคต เจ้าวิญญาณเนี่ยค่ะเขาเวียนอยู่สี่ธรรมธาตุเนี่ยไอตัวเราที่แท้จริงเนี่ยเราไปยึดกับไอ้วิญญาณตัวเนี้ยแล้วเราก็เลยตามวิญญาณเนี่ยไปวิญญาณไปรับรู้อะไรตามไปหมดเลย ออกไหม เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าขันธ์ห้าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแตกทำลาย เมื่อร่างกายนี้แตกทำลายถามว่าเราตายไหมเราไม่ตายนะคะเพราะเราเป็นพลังงานเราตายไม่ได้ เราเป็นอมตะ แล้วสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเป็นศาสนาพุทธพุทธศาสนิกชนสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราไปถึงคือให้เราเนี่ยกลับไปเป็น สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว เออพระองค์เรียกว่านิพพาน เออแต่ในทางสากลเรียกว่า source energy แหล่งต้นกำเนิดแหล่งพลังงานแหล่งตัวเราเรามาจากตรงนั้น เนี่ยแล้วเราก็มาเนี่ยสนุกสนุกเลยค่ะทีนี้สนุกไปสนุกมาดันอิน อินว่าความทุกข์เนี้ยเป็นของฉันอินว่าร่างกายเนี้ยเป็นของฉันร่างกายเนี้ยเป็นของฉันเวลาที่ร่างกายนี้เจ็บนี้ปวดเราก็เจ็บก็ปวดไปด้วยเสมือนว่าเราเป็นจริงเวลาเราอกหักเสียใจเราก็คิดว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยคือเรา เราก็เสียใจเราก็ดราม่าเราก็ยึดติด อืมทุกอย่างเรายึดติดกับตรงนี้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติถึงเราไม่มายึดตรงนี้ สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นพอเรามายึดอ่ะมันก็เลยเริ่ม มีการแบบ เติบโตงอกงามเนี่ยแล้วเราก็แบบไม่เคยรู้ตัวว่าจริงๆแล้วเราคือตรงนี้เราคือธาตุรู้ อืมบางคนบางศาสตร์บางเอ่อ ตำราก็จะเรียกว่าจิตเดิมแท้ก็ได้ จิตเดิมแท้ก็ได้เนาะ เออเนี่ยคือเราอ่ะคือพลังงานตรงเนี้ยแหละค่ะ คนที่ตื่นรู้หลายคนอาจจะได้ยินกระแสคำว่าตื่นรู้คนที่ตื่นรู้ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาตื่น คือเขารู้ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เขา เออแล้วความสนุกเมื่อรู้แล้วเนี่ยความสนุกมันจะเริ่มขึ้นเพราะว่า พอเราแบบรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ตายเราเป็นอมตะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะกำลังสนุกอยู่กับบทที่เราแบบไปเล่นไปเลือกเราก็จะไม่ทุกข์ไม่อะไรเราจะแบบมันด้วยความสนุกเหมือนเสมือนเรามาโรงเรียนเนี่ยคือ คือโรงละครของเราแล้วเราก็มาเล่นบทพ่อบทแม่บทอกหักบทสมหวังบทคนรวยบทคนจน อืมถ้าเราตื่นรู้เราจะไม่ไปอินกับบทเหล่านี้เราจะรู้ว่าให้ชีวิตมันคือละครและที่สำคัญเราเกิดมาพร้อมฟรีวิลก่อนเราลงมาเกิดเนี่ย ทำไมเราจำตัวตนไม่ได้นั่นคือกฎ เราจะจำตัวเองไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วยูคือตรงนี้ยูคือพลังงานแต่ตอนเรามาเกิดเราจะถูกลบความทรงจำเหล่านี้ ออกนะคะคือเราจะจำตัวเองไม่ได้จนเราได้มาปฏิบัติ นะคะจนเราได้มาพัฒนาทางจิตวิญญาณเราจึงจำตัวเองได้พอเราจำตัวเองได้มันก็เลยสนุกแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อแท้จริงแล้วฉันคือผู้สร้างสินะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาสนุกกับการสร้างทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มันมีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชีวิตใครที่เจอเรื่องดราม่ามานะคะเจอเรื่องแบบโอ้โหฉันบทฉันที่เขียนมาทำไมมันรันทดขนาดนี้ข่าวดีคือคุณเปลี่ยนได้ทันทีโดยการเขียนบทใหม่ เขียนเองแสดงเองกำกับเองนะคะ นี่คือสัจจะความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณคือผู้สร้างแท้จริงแล้วคุณคือผู้สร้างคุณคือพลังงานนะคะ ที่ไร้ตัวตน และคุณมาโลกนี้เพื่อสนุกเพื่อสร้างนะคะ พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ